นี่ครับพี่น้องแดงจึ่งขึ่งเลย โอ้ ตะเลิกแฮงเนาะ
ลักษณะควายเพิ่นเนาะ
แม่น
น้ำมูลควาย
อันนี้เขาว่า
ควาย
ขี้ควายเถิกครับพี่น้อง ใหญ่ๆ เนี่ย ฮูข้างกันครับกับของบ่าวนัด จกเบิ่ง ผุนทางผุนแฮงตื้นแฮง ถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ควายนี่ก็ดำๆ เลยครับนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวพามาหาอยู่หากินเทิงภูครับมื้อนี้ มาหาขุดเบ้าครับพี่น้อง รอบก่อนเฮาก็ขุดได้หลายหน่วยอยู่ มื้อนี้ก็สิไปซ้ำหม่องเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็พาบ่าวนัดมานำครับผม มาลองขุดเทื่อแรกครับของเพิ่น อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สองที่สามของบ่าวทิวแล้วล่ะครับ ไปครับ ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิได้บ่ครับมื้อนี้ ไปครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ฮูแรกครับ มาเบิ่งสิมีบ่ โอ้โห เปิดคักๆ เลยฮู พี่น้อง ฮูบ่ได้เปิดปานใดดอกครับ แต่ว่าดินมันเป็นผงมันเลยยุบลงเนาะ แต่มาลองขุดเบิ่งมันสิมีบ่ เนื่องจากมันก็อัดไว้อยู่ แต่ว่าดินมันแห้ง นำเบิ่งครับ ขุดไปนำวันมันคือเก่านั่นแหละ ปิดอยู่ครับพี่น้อง พุ้น เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ มันเป็นวันแดงจึ่งขึ่งเลยครับ แต่ว่าสิอัดบ่แน่นปานใด มันเลยเป็นคือฮูเปิดเนาะ เราต้องขุดเบิ่งข้างในมัน นี่มันปิดแน่นอยู่ครับข้างล่างนี่ แดงจึ่งขึ่งเลย วันบักใหญ่หนึ่ง กดนำวันลงไปบัดนี้ เลิกแฮงครับ ฮูนี่ ท่านสอดปองอยู่ ยังเป็นวันอยู่ครับ ฮูแล้วครับ เบิ่ง ปู๊น ปลายเสียมพุ้นครับ ประมาณแขนกว่าครับ ฮูนี่ เดี๋ยวสิมาลองเปิดนำฮูไปเบิ่งครับ มีจักหน่วย โอ้เลิกแห้ง ถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ยเอาจนว่าหอบขึ้นคือกันครับหูแหลกนี่
หัว
โอ้ย
เสียครับ
หน่วยโคโลอยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับจะมีจักหน่วยหูนี่ครับผม หูแหลกแหกมัน สุดแขนอีหลีครับหูนี่ นี่ หน่วยแหลกเลย โอ้จบสัญญาครับ สาม สี่ ห้า หก หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับ เจ็ด เจ็ดหน่วยครับพี่น้องหู้นี่ เบิดแล้ว นี่ครับแม่มัน เอาไปเลี้ยงลูกครับซ้ำนี่ก็กินบ่ทันได้ครับผม ต้องเอาไปบวมไว้ก่อนก็ให้แม่เพิ่นนี่ละไปกิ่ง เอาก็ไปขุดหัว เอาแม่ลงก่อน แม่เพิ่นนี่ก็สิอยู่ได้ปีหนึงนี่แหละครับ อายุไข่เพิ่น ลูกเพิ่นออกมาเพิ่นก็ไปเรียบร้อย นี่กำลังได้ซ้ำนี่เนาะ มาครับพี่น้องขุดหูนี่มัน บ่าวนัดเป็นขุดหูข้างหลังครับผม มากับบ่าวนัดครับตอนนี้เพิ่นว่าอยากมาขุดเบาเลยพาเพิ่นมาเบิ่ง มาลองเบิ่งเนาะ มีบ่นี่มันควายกุจีใช่บ่เนาะ ควายหน่อยๆโอ้พี่
นั่นเด้
นี่ครับพี่น้อง วันอัดปากหูอยู่ครับแต่ว่าอัดบ่แน่นบันไดดินเป็นผงเนาะ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเทือที่สองครับมาขุดเบามาหมองเก่านี่แหละครับน้ำหอยข่วยเก่า บางพื้นที่บางหมองเพิ่นว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงข่วยมันก็บ่มี แถมก็บ่เคยหาก็ว่ามันดับเหนียว จริงมันก็บ่ทันได้ดับครับพี่น้องมันก็มีท่มไปแต่เนาะ ว่าแต่ถ้าเลี้ยงข่วยครับ
มีแหล่งขยายพันธุ์ก็มีเรื่อยๆให้เห็นเนาะ
แม่น เบิ่งข่วยแถวนี้ลายปานใดครับพี่น้อง จนได้เอามาปล่อยผู้พี่น้อง อิหยังนั่น มวยมันตันซะบ่ บางหูขุดไปก็มีแต่ขี้ข่วยซื่อเพิ่นบ่ปั่นครับผม แต่หูนี่ก็ต้องมาลองเบิ่ง เป็นจังได เอาละครับพี่น้องหูนี่ สองหูข้างกันครับกับของบ่าวนัด จกเบิ่ง ขุนทางขุนแห้งตื่นแห้ง
งามเลยเนาะ นับเพิ่งเลยครับที่มีจักหน่วยครับนั่นนี่เป็น
ขุน นี่
ข้างในแต่ว่า
ตื่นๆครับตัวนี้
ยังอยู่อยู่ครับนี่ เบิ่งมองเพิ่นเห็นบ่ครับผม
ตัวเดียว
3 4 5 7 8
โอ้ฝุ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
9
10กว่าหน่วยแล้วเนาะทางนะ
10
โอ้เป็นตื้นหนึ่งครับตัวฝุ่นไปเบิ่งดูฝุ่น
10หน่วยครับพี่น้อง
โอ้ ทางนี้ได้7หน่วยครับผม
เบิด
<laughs> ทางนี้เทิงเลิกเนาะ
ทางบ่าวทิวได้เล็กน้อย
เรียน 7 หน่วย
7หน่วย เอากระตามาใส่เฮา
ใส่กระตา
หน่วยหน่อยหน่อยก็มีครับ
หน่วยประจำกันทั้ง
หน่อยหน่อยหน่วยใหญ่ครับ
หลายแห่งจนแหวงบ่ทั่วเนาะ
แม่น ผู้ใดว่าสิดับแนวเบิ่งเด้อครับนี่มาขุดนำกันนี่ต่างกันนี่ หลายครับผมขวยทางนี่ บ่
แหล่งขยายพันธุ์หลายปลาหลาย
แม่นบ่ต้องห่วงครับ
ก็เลยบ่ดับแนวง่ายดอกจ้ะ
บ้านเพิ่นอาจสิดับแนวแต่ย้อนเพิ่นบ่ได้เลี้ยงควายเนาะ
อีก กับบ่หาเนาะก็เลยว่าบ่มีเรื่องไว้ขยายพันธุ์นี่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเฮาจงไว้อยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นครับขุดจำนี่บางคนก็ว่า ดินสุดวุ้ยมันก็เวอร์ไปครับผม พี่น้องของบ่าวนะโอ้ยเบิ่งกระตาเพิ่น ขุดสามหูเต็มแล้วจังแม่นเอามาคือครับ
หน่วยนี้น้อยเนาะ
เนื้อหน่วยนั่นเองหน่อยนั่น
หน่วยนี้ยังหน่อยกว่าหมู่
<laughs>
จะพอหลายเด้อ
ตัวนี้หน่วยใหญ่กว่าหมู่
ไปครับพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆแล้วครับมื้อนี้
อยู่บ่
หนทางอีกยาวไกลครับพาบ่าวนัดมาเลาะเทิงภูมื้อนี้
ยังเสีย
ครับพี่น้องย่างนำ ห้อยกล้วยครับผม บรรยากาศแห้งแล้งครับพี่น้อง เสียงใบใหม่กรอบๆขวกๆเลย กลเทิงบนอ้อโหนี่คือแก่นแท้ เสียมดังป้องๆเลยครับเด้อ โอ้ยโหเพิ่นครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ หอดโหโอ้
กุดจี่เบ้านี่หาเป็นฤดูเนาะ
แม่นครับ
ปีละเทื่อ
ตันเราซื่อๆดิบัด เรียบร้อยโหนี่ ผ่านแล้วครับพี่น้อง โหไหมครับพี่น้องโหหันบ่มีครับผม ขุดไปขุดมา มีแต่ขี้ควายครับบ่มีเบา เบิ่งควายนี่ครับพี่น้องแดงจึงคืงเลยโอ้ตะเลิกแห้งเนาะ
ลักษณะขวยเพิ่นเนาะ
แม่น
น้ำมูล ควาย
อันนี้เขาว่า
ขี้ควาย
ขี้ควายเถิกครับพี่น้อง ใหญ่ๆเนี่ย ดินแดงๆแนวนี้วันต้องเป็นสีแดงครับ หาเบิ่งดีๆนี่บ่
บางคนก็บ่เคยหาบ่เคยขุดเนาะ
นี่
มันอยู่ควายหนึ่ง
มีบ่น้อ
มี
ฉันลองที่มันยังไง
คันบ่มีก็สิกุดจี่แหล้วจุดเหล่งนี่
วันเป็นไฟ
โอ้เห็นบ่
อืมเด้
จริงหรือมั่ว
ไม่มีการ
สัวหรือไม่
ถ้าตอบสั่งเลย
สิแม่นก็สิแม่นตัวนี้แหล้วเนาะ ลองขุดเบิ่งครับพี่น้อง
งามมือแห้งเลย
นี่ครับผม ไปทางใด โอ้หากใหม่ ไปทางพี่
นี่
ไป
นั่นดิ
เพิ่นก็เฮ็ดใส่หากใหม่คักเนาะ น่าจะเลิกพอสมควรครับหูนี่ เอามาหลุนน้ำกัน บางทีสิขุดไว้บ่หูนี่ครับผม
ไม่แตกแน่นอน
บานนี่ ทางได้เลยพี่น้องก็แดงเบิดสุหมองสุบอนละบาด อุปสรรคเราตอนนี้ก็คือ ใหม่ครับผม เอ้ย จังครับ
ฮอดแล้วจ้า
ก่อนนะครับพี่น้อง แต่ว่าขุดไปว่าหัน
เห็นบ่ เห็นไข่บ่
เห็นหิม เห็นบ่ครับอยู่สู้ๆทุน ขุดไปว่าหันเห็นแม่เพิ่นครับผม
โอ้โห แม่เพิ่นตายแล้วเนาะ
แม่หรือพ่อวุนี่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  นี่ นี่ อัดที่ไว้ประมาณหอดประมาณนี้ครับเห็น แม่หรือพ่อเพิ่นนี่ละตาย แต่ว่าปากวันมันยังปิดอยู่ก็เลยขุดนำเบิ่ง อาจจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในหันเนาะ เดี๋ยวลองเปิด จะเอาออกมาเบิ่ง ตัวนี้ โหนี่เป็นวันจนหอดเบาเลยครับผม มีโหน้อยเดียวยังสิลองเอาขึ้นมาได้บ่ บ่ได้เปิดหูเลยตัวนี้ นี่ครับ นี่ นี่ทอดแต่ได้หูที่3ครับหูนี่ มาลุ้นกันสิมีจักหน่วย แล้วสิมีแม่มันบ่ เพราะว่าเห็น มันตายอยู่ข้างนอกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ มันก็ต้องมีนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีตัวกิ่งไข่นี่ ลูกมันก็สิตายนำครับ นี่อยู่ครับผมนี่ เดี๋ยวจักหน่วยเราบ่ได้นับ เก่าหน่วยครับนี่ นี่ตัวเพิ่นตายครับผม นึกว่าแต่สิบ่มีหยังครับไข่อยู่ก้นน้ำไปเนาะ เอาครับหูที่3ที่ก้นได้มื้อนี้ มีอยู่เก่าหน่วย แดงๆเลยครับไข่อยู่วันเพิ่นเป็นแดงๆครับถ้าสันลงสนนี่บ่ได้กินครับผม นี่ เอาไปเลี้ยงลูกเพิ่นครับ ไปหอดเทือนบ่าวเที่ยวก็สิขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็เอาไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาแม่เพิ่นเลี้ยงไว้ครับ
แต่ว่าส่ำนี้บางคนเพิ่นก็กินแล้วเนาะ
แม่นให้เฮา
เป็นด้วง แต่ว่าเรากิน
หากินตอนมันเป็นอันนั้น
เป็นดักแด้เป็นนาง
แม่น เขาก็เริ่มขุดกันช่วงนี้แหล้วครับผม ขุดไปไหวบางคนก็เอาไว้ในไห ไว้ในโอ่งในแอ่งไปครับ แต่ว่าคันบ่เอาแม่ไปนำตายแน่นอนครับ มันบ่มีตัวไปกิ่งไข่มันเนาะ เอ้าโหยังเหลือหลายเลยนี่พี่น้อง
บางคนนี่
เป็นบ่าวนัดมาขุดนำกัน
เคยกินแต่20 ปีที่แล้วป่านนี้บ่ทันได้กินอีกอยู่เนาะ
แม่นแต่สมัยตะกี้เพิ่นก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัวได้ในบ้านเนาะ
<laughs> คนรุ่นหลังนี่บ่ค่อยรู้จักปานใดเนาะ
แต่กี้ก็แม่ใหญ่พาไปขุดแต่น้อยๆพุ่นฮอดแต่มาขุดอีกกับปีนี้แล้วครับผม
รู้เฉพาะบางคน 20 ปีแล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
ครับพี่น้องเบิ่ง แดงๆมีแต่หูเบาครับผม ยายไปหอยกระตาพุ่น เอามาลองเบิ่งมันสิมีจักหูครับผมนี่สิอยู่บ่
ที่แน่ๆก็มีเนาะ
แม่น
แหล่งขยายพันธุ์เพิ่นหลายอยู่แล้วจ้ะแถวนี้
จักอยู่เยอะหรือออกแล้วก็บ่ฮู้คือกันครับ ฮู้แต่ว่ามัน เป็นสะสะอยู่แถวนี้ หาหวันก่อนอันดับแรกเลย บ่แม่นว่าเห็นควายแล้วขุดเลยเด้มันบ่มีนะครับพี่น้อง มันมีหลักการของมัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาขุดมาแต่สมัยก่อนพุ่นครับ
แมลงกุดจี่นี่ก็กินมาแต่สมัยโบราณพู้นล่ะเนาะ
แม่น แต่บ่มีผู้แรกขุดได้คือสิบ่มีไผมาขุดเป็นเนาะครับนี่
แมลง อั่น
ต้องมีคนขุดเป็นก่อนเนาะ
แม่น
แล้วก็บอกกันมาวิธีหามัน บ่แม่นว่าพ้อควายเนี่ยสิมานำมาเลยโอ้ย
เขาเอิ้น <laughs> เขาเอิ้นแมงกิงขี้บ่ ประเภทแมงกิงขี้ จุดจี่กิ้งขี้ <laughs> แต่คันเบ้าขี้กานี่
บักขี้เบ้าเขาเอิ้นนำบ้านเขาบักขี้เบ้า
อยู่ คือจั่งอั่น เอาก้อนขี้ควายขึ้นมันก็เห็นโลดเนาะ
แม่นเบ้าคือการเคลียร์เอา
เบ้าขี้กาเขี่ยเอา
เบ้ากุจีครับตัวน่ะ
ตัวนี้ เบ้าใหญ่ กุดจี่เบ้า
นั่นเพิ่งโศกว่าแต่พี่ พออยู่พี่โอ้วันไงบันแดงจังคืนเลยพี่น้อง มือออกเด้อ เห็นบ่นี่ นี่เป็นแดงๆเลยครับ ดินกับสีต่างกันแล้ว ฮะ
ขุดลงไปเลยเนาะก็สิฮอดรูฮอดโพรงเลยจ้ะ
แต่ว่าอย่าลงสนเท่านั้นล่ะ รอบนี้เป็นรอบสองแล้วมาขุดครับผมบ่าวนัดเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากมาลองเพิ่นก็บ่เคยขุดคือกันก็เลยพาเพิ่นมาครับนี่ ว่าเพิ่นได้ไป3หูเด้หูสี่เพิ่นสิได้อีกแล้วบ่นะ ขุดเทื่อแรกครับ บอกให้เพิ่นขุดนำวันนี่ล่ะเพิ่นก็ได้แล้ว
แต่ว่าบ่มีไผหาแถวแถวนี้เนาะ
แม่น
คนรุ่นหลังก็ บ่ค่อยอยู่บ้านไปหาเฮ็ดงานบ่ค่อยได้มาหาจั่งซี้ดอกเนาะ
โอ้ย บ่มีไผมาเฮ็ดดอกแนวนี้
<laughs> บ่ค่อยมีคนหาดอกจ้ะวัยรุ่นซุมื้อนี้ <laughs> บางคนก็บ่รู้เลย
โอ้ยวันบักใหญ่เลยเด้อ แม่ใหญ่อยู่บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากอยู่เด้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเกี่ยวครับผม <laughs> เพิ่นสิเอาไปให้เพิ่นเกี่ยวอยู่ดอกครับ ให้มันฮอดยามมันเป็นอันนี้ก่อนเนาะ
เป็นดักแด้เนาะ ดักแด้หรือนาง
เป็นนางครับเป็นนาง พี่น้องครับนี่ สอดหูแล้ว นี่ครับพี่น้อง เบิดวันเพิ่นแล้วนะเห็นบ่เป็นหูจังป้องเลยบาดนี้ ถ้าพอแล้วนี่ก็สินำง่ายกว่าเก่าครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นวันเราขุดไปลึกๆวันลึกๆนี่เสียไปเลยเลยครับพี่น้อง ลงสนนี่นำบ่ทันนี่เรียบร้อยบ่ได้กินครับ มาหูนี่เห็นหูแล้ว อีกน้อยเดียวครับ อาจจะบ่ลึกคันมีแนวนี่ มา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 ขุดดิ พี่น้องครับ โอ้นี่ ไข่บักไอ้เลยพูดเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้
ฮอดแล้วบ่
มันพอหาหน่วยบ่น้อใหญ่พอลูก
ใช่ล่ะ ใช่แล้วคือบ่ฮอดโทรศัพท์
บูนตำคึกมึกเลยพูด
อู้
อ๋อวันลูกนิมิตเนาะ
กิ่งงามเนาะ
แม่นดำคึกมึกเลยเนาะ
ก็เป็นวงจรชีวิตเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
แม่น นี่
ปรับตัวคือมนุษย์เราวิวัฒนาการมาล่ะจ้ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิอันนี้เนาะ
อ่ะ เอาขึ้นเลย
กุดจี่กิ่งขี้เขาเอิ้น
อุ้ยบักขี้เบา <laughs> บักขี้เบาผมใหญ่กว่ากำปั้นอีก ถาเลยนะครับวัยรุ่นซุมื้อนี่ ว่าขุดสิขุดถึงบ่บู๊ย มันเป็นไข่อีหยังแล้วคือใหญ่คักใหญ่แน่ดิ อ๋อพี่น้องครับพอหาหน่วยบ่น้อ บู๊ยแต่ละหน่วย ส่งสิเบิดแล้วเลยนี่บู๊ย เบิดอีหลีครับพี่น้อง สี่หน่วยโคโลเลยครับ อีกถุงหนึ่งไว้ทางถุงยัง เดี๋ยวจึงสิจกเบิ่ง โอ้พี่น้อง สี่หน่วยบัก โคโลใหญ่กว่ากำปั้นครับเบิ่งนี่ โอ้ใหญ่แห้ง พี่น้องหน่วยธรรมดา เอามาแทกกัน โอ้ยต่างกันแห้งครับโอ้ยอย่าเค้นโตข้างในเด้เนาะ เดี๋ยวหอดเดือน3ข่อยพุ่นละครับเสียวมาแกะให้เบิ่ง โอ้ย แตกต่างกันแห้ง
อันนี้ลูกเพิ่นน้อยเพิ่นเลยไข่ใหญ่
สี่หน่วยหนึ่งครับโหนี่พูด ไปครับพี่น้อง หาอีกครับ ก่อนที่พากันลงเมื่อคุดเมื่อยแล้วมันนี่เด็กคนละ3-4หูแหละ ผม มาลูกน้องบ่าวนัดครับ
<laughs> ลูกน้องบ่าวนัด
อุ้ยโหเปิดเนี่ย ต้องลองคุดนำเบิงเนาะ เกลือมันอัดอยู่ข้างล่างครับผม
วัยรุ่นบางคนเพิ่นก็ว่าขุดขี้ไปกินเพิ่นว่า <laughs> ของแนวนี้เราต้องศึกษาจ้ะศึกษาในห้องเรียนนำชีวิตจริงนำ จั่งสิมีความรู้ <laughs> บางคนก็บ่รู้เลย
ถึงแล้วครับพี่น้องโอ้ย ไว้นี่ก็ดำๆเลยครับนี่ ใส่ใหญ่ ใหญ่หน่อยลงมาหน่อยนึงครับผม มาครับมาลุ้นน้ำกันสิมีจักหน่วยครับควายนี่ มา
เห็นว่าเห็นบ่
นี่โอ้ไข่ไปปีเนาะ <laughs> สอง สาม โอ้กิ่งกลุกๆเลย สี่ ห้า หก 7 8 9
เชื้อราขึ้นเนาะ
ขึ้นแต่ข้างนอกมันครับข้างในยังบ่เป็นหยัง
ชื้น
เก่าหน่วยครับพี่น้องหู้นี่ ไปละแม่เพิ่นบัดนี้ หน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้เปเล็ดเป็ดอยู่ ของแท้ครับทุ่มๆแบบนี้ โอ้เต็มกระตาเลยพี่น้อง
สาวกว่าหน่วยบ่จักเนาะ
แม่น นี่แต่บักโคโลเลยมันนี่ โอ้เปเล็ดเป็ดครับผม ปั่นเอาสิได้คือเพิ่นปั่นบ่นี่ครับปั่นมาหยัดหูเอามันบ่แม่นเด้อครับนี่ เฮ็ดบ่ได้ดอก ของแท้ธรรมศาสตร์ครับ นี่ครับพี่น้องผลงานร่วมกันครับผมมากับบ่าวนัดมานี่ กระตาหน่อยสองอันนี่ของเพิ่นครับเพิ่นได้สองตาครับมื้อนี้ นี่บ่าวที่เอากระตาเดียวพอครับมื้อนี้อุ้ยหน่วยใหญ่แห้งเนาะ กันได้พักกันได้อยู่ดอกครับหากินมื้อนี้ก็มานไปอีกมื้อครับผม ของเพิ่นขุดเทื่อแรกเพิ่นยังได้ปานนี้ครับโอ้ยสุดยอดแห้งบ่ธรรมดาครับแนวนี้ฝีมือ เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ มาขุดเบ้าครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยก็ได้อยู่เนาะครับผม เต็มกระตาครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ นี่ขุดไปหลายหู้อยู่ครับก็ได้บางซีหาหู้นี่ละบางหู้ก็ออกบางหู้ก็อันเสียเอาซื่อๆก็มีแล้วครับพี่น้อง ขุดเบ้าบ่แม่นแนวง่ายครับผมอยู่ที่ฝีมือนำครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ